นามรูปดับ ก็ทำให้ผัสสะดับ ผัสสะดับ ก็ทำให้เวทนาดับ เวทนาดับ ก็ทำให้ตัณหาดับ ตัณหาดับ ก็ทำให้อุปทานดับ อุปทานดับ ก็ทำให้ภพดับ ภพดับ ก็ทำให้ชาติดับ ชาติดับ ก็ทำให้ชราดับ ชราดับก็ทำให้ มรณะดับ นี่คือจุด ผัสสะดับ นะครับ กรรมหรือเจตนา ดับ นะครับ เมื่อกรรมหรือเจตนาดับนะครับ นี่ก็คือ จุดออก สังสารวัฏนะครับ นั่นก็คืออวิชชาดับเกิดวิชาขึ้นมา การออกจากสังสารวัฏในช่วงที่ ชีวิตของขันธ์ห้ายังไม่พัง นะครับ ความตายของขันธ์ห้ายังไม่มาถึงนะครับ เกิดขึ้น จาก ความรู้นะครับ ความไม่รู้ ไม่รู้อะไรนะครับ ความไม่รู้ นะครับ ก็ดับไม่รู้ว่าขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตน ของสัตว์นะครับ แต่เมื่อมีความรู้ รู้เพราะเกิดจากการปฏิบัติ นะครับมรรคที่มีองค์8ซึ่งพุทธองค์ก็ทรงย่อ นะครับ จากข้อที่7สัมมาสติ นะครับ ย่อ มรรคที่มีองค์8ให้เหลือ1ก็คือข้อที่7สัมมาสติ แล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมา สมาธิ นี่คือการ รู้ นะครับ ความไม่รู้ดับ นะครับ ความรู้ก็เกิดขึ้นเกิดจากการ ปฏิบัติ วิธีปฏิบัติให้ออกจากสังสารวัฏ นั่นก็คือมรรคที่มีองค์8นะครับ ออกจากสังสารวัฏหรือนิพพานนะครับ ไม่ใช่ เกิดขึ้นจากการเคลื่อน ขับรถ นั่งรถนั่งเครื่องบินนั่งเรือไปนะครับ เกิดจาก วิชา คือความรู้ นะครับ ว่า และพิสูจน์ด้วยตนเองจากการปฏิบัติมรรคที่มีองค์8นะครับพิสูจน์สำเร็จนั่นก็คือความรู้ ได้พิสูจน์แล้ว ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ของสัตว์ ไม่ใช่ สัตว์นะครับ อันนี้แค่นี้เองนะครับก็คือความรู้ก็เกิดวิชา อวิชชาดับ ก็เกิดความรู้ขึ้นมา ก็มีอยู่ แค่นี้นะครับ นั่นก็คือ เจโตวิมุตติเกิดขึ้นก่อน แล้วก็ตามมาด้วยปัญญาวิมุตติ นะครับ